มิสเตอร์ชลนะครับ ทำผลิตภัณฑ์ดีรูทนะครับ ออกวางจำหน่ายนะครับ ก็ได้รับผลตอบรับดีเป็นอย่างมากนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อเรียกว่าบางท่านนี่ <laughs> ชอบอกชอบใจนะ เรียกว่า รากมาเร็วดีและซะเหลือเกินนะครับ เอาไปฉีดพ่นใส่กล้วยไม้หรือว่าพืช อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าจะมีผลในการกระตุ้นทำให้เกิดรากเร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้มิสเตอร์ชลก็ ออกผลิตภัณฑ์อีกตัวครับ เป็นดีรูทสูตรคูณสองนะครับ ก็ ให้ผลดีกว่าเดิมเร็วกว่าเดิมสำหรับคนที่ชอบความรวดเร็วและสะใจก็สูตรคูณสองนะครับ
มะม่วงต้นนี้ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็มีสายพันธุ์น้ำดอกไม้สีทอง ผิงกัวเหวิน อกล่องทอง แก้วลืมลัง แดงจักรพรรดิ น้ำดอกไม้สีม่วง แม่ลูกดก สามเสนมัน โชคอนันต์ แก้มแดง อกล่องเขียว มันขุนศรี ไข่พระอาทิตย์ มะพร้าวปากีสถาน งาช้างแดง เบามาเลอาทูอีทู มหาชนก มะม่วงแรดสามเสน มัน แก้วขมิ้น น้ำดอกไม้สี ม่วง น้ำดอกไม้เบอร์สี่ น้ำดอกไม้มัน อกล่องสวน พิมเสน เขียวเสวย มันสารยา แก้วไทย มหาชนก กุ้ยเฟย จินซิง หงเซียนหยา จินเตอร์หลง มะม่วงกะล่อน นอกจากนั้นก็ยังมีมะม่วงอื่นๆอีกมากมาย ติดตามกิ่งเล็กกิ่งน้อยที่แตกแขนงออกมา
พบกันอีกแล้วครับกับช่องมิสเตอร์ชลนะครับ วันนี้ มีโอกาสครับ ว่างๆอีกแล้วครับ หากใครที่เป็นแฟนช่องมิสเตอร์ชลมาตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มทำช่องใหม่ๆนะครับ ก็จะรู้ว่ามิสเตอร์ชลเนี่ยไม่ได้มีแต่เรื่องกล้วยไม้อย่างเดียวนะครับณเวลานั้นน่ะก็คือเจตนาจริงๆเนี่ยก็จะมา เรียกว่าเปิดช่องมาเนี่ยเพื่อ ดูแลเกี่ยวกับเรื่อง แลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการปลูกเลี้ยงพืชเกือบทุกชนิดนะครับณเวลานั้นก็สนใจมะม่วงนะครับ แล้วก็ทำมะม่วงไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับมิสเตอร์ชลเปิดช่องนี้มาเนี่ยก็ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามรับชมกัน นะครับสำหรับวันนี้ครับ เป็นโอกาสดีครับ ที่อยู่ข้างๆมิสเตอร์ชลเนี่ยครับ เป็นต้นมะม่วงนะครับ ที่มิสเตอร์ชลได้ทำเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว มันแปลกอย่างไรครับ จริงๆแล้วต้นมะม่วงต้นนี้ต้นใหญ่โตใหญ่มากนะฮะแล้วก็ มิสเตอร์ชลก็ใช้เลื่อยนะครับเลื่อยไอ้เลื่อยยนต์นะฮะตัด ความสูงเหลือเท่านี้เลยนี่ฮะความสูงเหลือเท่านี้เลย จะเรียกว่า ประมาณหน้าอกนะครับ แต่ต้นนี้มันใหญ่มากนะครับ พอตัดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยมิสเตอร์ชลก็เปลี่ยนแปลงสายพันธุ์นะครับ ต้นนี้ต้นเดียวเนี่ย มีสายพันธุ์มะม่วงอยู่ น่าจะร่วมๆ เกือบเกือบสี่สิบห้าสิบอย่าง นะครับ ก็จะมาตามผลกันว่าไอ้ห้าสิบสี่สิบห้าสิบอย่างเนี่ย มันหนึ่งปีผ่านไป
นะครับ มันได้ผลมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็ไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ซึ่ง ต้นนี้นะครับ ทำไว้เมื่อประมาณสักปีที่แล้วนะครับ ก็มิสเตอร์ชลก็ เรียกว่าตามลำต้นนะครับ ก็เรียกว่า เสียบเลยนะครับ แล้วก็ เรียกว่าขยายพันธุ์ ปรับปรุงสายพันธุ์ซะนะ อันนี้ก็เป็นอกล่องเขียวนะครับ ก็ไม่เยอะฮะนี่อกล่องทองนะต้นนี้กิ่งนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วลืมลังนะครับ คือถ้าจะพูดเนี่ย เรียกว่าศูนย์รวมมะม่วงอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เนี่ย ทั้ง เอ่อ มันเยอะมากๆ แล้วก็เจออะไรดีๆก็มาเสียบใส่ไว้ แต่ที่สำคัญครับ นี่ครับปีนี้มีบางกิ่งนี่ครับ ออกช่อแล้วเห็นไหมครับนี่ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูป้ายก่อน อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูป้ายก่อน อันนี้เป็น มันสารยานะฮะ ออกช่อแล้วนะครับ ก็ด้านบนนู่นครับ ดู ด้านบนนะฮะ คือมิสเตอร์ชลก็จะพยายาม ให้ลูกน้องเนี่ย เด็ดลิดใบออกให้หมดนะฮะ แล้วก็ พยายาม ให้มันโปร่งๆ จะได้ไม่มีโรคแมลงนะ แม้แต่ตรงส่วนปลายเนี่ยถ้าเป็นไปได้ถ้าได้ของใหม่มามิสเตอร์ชลก็มาเสียบเพิ่มเติมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น มะม่วงมะพร้าวจากปากีสถานนะ นี่เลยนะฮะ เรียกว่าลูกใหญ่มากๆอะตอนนี้มะม่วงมะพร้าวจากปากีสถาน ก็มาเสียบ ยอดเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ไว้นะครับนี่ มีเรียกว่าเจอสายพันธุ์อะไรดีๆก็มาใส่แหละครับ แม้แต่ด้านบนโน่นฮะกิ่งปลายๆพอเขาติดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นมะม่วง เดี๋ยวดูก่อนครับ เขียวเสวยธรรมดาเนี่ยฮะแต่ว่าบางที ตอนที่เราทำมะม่วง ส่วนใหญ่นะครับ เราก็มองข้ามมะม่วงพื้นๆเลยมะม่วงเขียวเสวย ซึ่งมีรสชาติอร่อยอยู่แล้วนะ เราก็ไปสรรหามะม่วงสารพัดมะม่วงนะมาใส่ไว้ เรียกว่ากิ่งนี้ต้นนี้ต้นเดียวเนี่ย โอ้โห ผมว่ามากกว่าห้าอย่างนะครับ ก็ไปดูด้านบนครับ ว่า ได้ผลอย่างไรบ้างนะฮะ ก็ถือว่าวันนี้มาชมผลงานความคืบหน้าด้านบนโน่นครับ นี่ออกช่อ แต่ไม่รู้มะม่วงอะไรนะ ต้องไล่กิ่งไล่สายดูนะครับ ก็ถือว่าได้ผลแหละครับ ก็ ถ้าใครอยากจะ เลียนแบบนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วพอทำได้อย่างนี้นะมันก็เกิดความภาคภูมิใจ จริงๆไม่ได้มีแค่ต้นเดียวที่มิสเตอร์ชลทำไว้เนี่ย เรียกว่าเป็นมะเป็นมะม่วงที่ มันขึ้นเองนะครับ เดิมทีเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเป็นมะม่วงอะไร แต่ต้นมันใหญ่มาก ไม่มีลูกให้กินสักที ก็เลยนึกๆอะไรแปลกๆขึ้นมาก็เลยทำเลย ไอ้ต้นนี้ก็รวมๆห้าหกสิบอย่างเหมือนกันนะครับ ก็ นี่เลยดูครับ มันจะมีป้ายบอกไว้หมดเลยครับเนี่ย
ตาม ตามกิ่งที่มิสเตอร์ชลมาเสียบเอาไว้ จะเห็นว่ามีร่องรอยการเสียบนะ แล้วไม่ติดก็มี บางช่วงที่ฝนตกชุกๆ ตกหนักๆเนี่ย บางทีมันเน่า มันติดเชื้อเนี่ย ก็ไม่ติดเลย มิสเตอร์ชลพอมัน ด้านบนนี่ไม่ติดปั๊บ มิสเตอร์ชลก็แก้โดยมาเสียบข้างล่าง อันที่นี้ติด นี่ ตอนนี้กิ่งกิ่งที่ทำนี่คือเขาโตใหญ่หมดแล้วนะครับ เนี่ยพวกนี้เป็นกิ่งที่มิสเตอร์ชลเอาสายพันธุ์มาเสียบ มาเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าวันนี้ครับ มาดูกันว่ามันได้ผล ประการใด ก็สำหรับ ท่านใดนะครับที่ เรียกว่าอยากจะให้ มิสเตอร์ชลนะครับ ไปเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ ให้ที่บ้านสมมุตินะครับว่า ปลูกมะม่วงเอาไว้นะครับ พื้นที่หน้าบ้านเนี่ยหรือหลังบ้านเนี่ยมันมีพื้นที่จำกัด แต่อยากกินมะม่วงหลายสายพันธุ์นะครับ ก็สามารถ ตามมิสเตอร์ชลให้ไปทำให้ได้นะครับ ตอนช่วงนี้ครับรับบริการเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑลก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าในอนาคตนะมันดี สำหรับคนที่ชอบของแปลกๆนะครับเรียกว่าปลูกต้นเดียวได้กินหลากหลายเนี่ย ก็ สามารถเรียกใช้บริการมิสเตอร์ชลได้นะครับ ก็ยินดีไปทำให้ถึงบ้านเลย ก็ราคาค่า บริการก็ ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาสายพันธุ์อะไรนะครับอ่ะมาดูนี่ครับอีกกิ่งหนึ่งครับ เอ่ออาจจะรกหน่อยครับกิ่งนี้ แดงจักรพรรดินะครับเขาก็ออกช่อเหมือนกันนะฮะ ออกช่อแล้วนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย พอติดปั๊บได้กินไปชุดหนึ่งแล้วนะ เป็นพวกมะม่วง เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นมะม่วง เขาเรียกอะไรมะม่วง เขาเรียกสมัยก่อนเขาเรียกไอตูมลูกใหญ่ๆมะม่วง บางคนเขาก็บอกว่าเป็นมะม่วงอะไรจันเจ้าอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งมิสเตอร์ชลก็เรียกว่าสายพันธุ์แปลกๆก็รวบรวมเอาไว้ที่นี่เกือบหมดนะ ก็เป็นอีกต้นหนึ่งครับปลูกเป็นต้นเล็กนึกสนุกขึ้นมา ก็เลย ทำเป็นต้นหนึ่งหลายๆสายพันธุ์นะครับเป็นมะม่วงที่เรียกว่าต้นเดียวเนี่ยต้นนี้ก็โหเยอะมากนะไม่รู้กี่สายพันธุ์กันนะเนี่ยติดป้ายไว้กิ่งนี้ก็พันหนึ่งนะครับกิ่งนี้ก็พันหนึ่งนะฮะก็ต้นไม่ใหญ่ครับแต่มีไม่ต่ำกว่าเป็นสิบชนิดอะแปดเก้าชนิดประมาณเนี้ยนะครับและนี่ครับดูต้นต้นแรกครับนี่พอหันมาอีกทางหนึ่งเนี่ยจะเห็นว่า ปีนี้ก็ติดช่อเยอะเลยนะครับ ช่อ ก็น่าจะได้กินลูกแต่ไม่รู้มะม่วงอะไรต้องไปไล่โคนดูนะครับนี่ติดช่อทางนั้นเลย ก็สำหรับแฟนๆท่านใดครับที่ ติดตามช่องมิสเตอร์ชลนะครับแล้วก็ ชอบอกชอบใจครับ ก็อย่าลืมครับก่อนจากกันก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดติดตามนะครับ มิสเตอร์ชลก็ถ้ามีเรื่องราวอะไรดีๆก็มาแบ่งปัน นะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นสื่อกลางนะครับ ท่านใดที่อยากให้มิสเตอร์ชลไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับ การประกอบกิจกรรมงานทางด้านการเกษตร อยากจะเผยแพร่ก็บอกมิสเตอร์ชลได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ พบกันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ